กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องของปู่นาคมหาลาภเด้อ หรือว่าจะเป็นทางด้านเฟซบุ๊กไลฟ์ของปู่นาคนะครับผม มื้อนี้สิมาลำกลอนกำหนดสดๆ ให้พี่น้องได้ฟังกัน ซึ่งในการแต่งของอาจารย์สุรชัย วงศ์คำภา ขอบพระคุณเสียงแคนเด้อครับ ของอาจารย์ตุ้ม ทิมสิงห์เสด็จนะครับ อยู่ทางไทยนี่ เอามาลำ มาลองให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังกัน ปู่นาคก็บ่ทันท่องเด้พี่น้อง ท่องสดๆ ไปนำกันเด้อ ฟังเป็นหมู่เป็นปากเป็นเสียงกันว่าปู่นาคสิลำเป็นจั่งใดแน่พี่น้อง ฟังพี่น้อง โอ้ย ละคุณเอ๋ย คุณพระพุทธให้นำคำ คุณพระธรรมให้นำซอย คุณพระสงฆ์อย่าปะปล่อย ให้มาคอยสุขอยู่ โอ้ย ให้สู้ไว้ ให้อยู่เย็นขึ้นลอยเมือ โอ้ย นั่นละนะ นั่นละนะ มาบัดนี้เพิ่นว่าขาดจ้องแล้วเจิดแซวบ่มีวิตมีแล้ว ดวงชะตาชีวิตแล้วแต่กรรมที่ทำไว้ เฮ็ดจั่งใดก็ต้องใช้ผลกรรมคู่สุอย่าง กรรมที่ทำที่สร้างสิเคียงข้างอยู่คู่เฮา นี่ละเด้อหมู่เจ้ากรรมเก่าเด้อตัวกับผมนี่แล้ว สมบ่สมดอกเด้นา เอ้ย ก่อนสิมาเป็นแนวนี้ ตั้งแต่ในเขากี้หลายปีพ้นผ่าน ท่าสำราญบ่อนบ้าน ท่าสำราญบ่อนบ้าน เป็นหม่องแห่ฝัง น้ำมงเป็นบ่อนตั้งตำบลใหญ่ที่คนเห็น ถ้าบ่เป็นอำเภอ เอ้ย อยู่หนองดอกไข่กำ จักว่าบุญนำคำหรือกรรมดอกนำจอง มืนตามาละจังต้องสาตาจ้องแต่ล่องลอย ตั้งแต่ยังน้อยๆ ก็ได้ชื่อว่านายแอ้นี่แล้ว แอ้ก็เป็นนามผม พ่อแม่เป็นคนตั้ง ตั้งแต่ในเข้าคัง ยังเรียนเขียนอ่าน แนวว่าพ่ออยู่บ้าน ลาวตั้งคณะลำ รับงานไปทั่วกำ ลำไปทั่วแดนดินนี่แล้ว แอ้ได้ยินเสียงลำ เอ้ย กะหำฮอนแต่ยังน้อย ใหญ่ขึ้นมาก็เลยจ่อย โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย ใหญ่ขึ้นมาก็เลยจ่อย เป็นหมอลำดอกนำเพิ่น ผมชัยยา ชัยวุฒิดอกเพิ่นเอิ้น ผมชัยยา ชัยวุฒิดอกเพิ่นเอิ้น เป็นนามที่เพิ่นขนาน ลำมาหลายหมู่บ้าน พ้นผ่านมาหลายปี จนว่ามีปัญญา แต่ว่าซานอตาห่าง เลยละมีเว้นมาง โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย เลยละมีเว้นมาง เขาหาทางดอกไก่ปี โอ้ย หัวใจผมมันป่นปี้ หัวใจผมมันป่นปี้ บ่มีหม่องสิປິ່นปัว ชีวิตจนมืดมัว มัวมืดสนิทไปนี่แล้ว มีเมียใดก็คือกัน มันแวแต่พาหอน ยามที่ซาตาคอน ยามนอนฝันไปว่า มีพญานาคน้ำมาชวนให้ไปอยู่นำ ตื่นขึ้นมาแล้วจำคิดนำๆ อยู่ไปมาซาแล้ว แต่บ่ยอมหัวซา อยู่มาก็เลยได้ล้มลงหมอน นอนเป็นไข้ หนาวในในไข้บ่สว่าง โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ล้มลงหมอนนอนเป็นไข้ หนาวในในไข้บ่สวง หลายวันเดือนลุล่วงจนเป็นบ้าป่วงไป เลยละหักดอกไม้จัดแจงบูชานี่แล้ว ขอขมานาโคจังว่าโอ้ยน้อเจ้า ปู่ก็เลยมาเข้าในฝันแล้วบอกซื่อ ปู่นาคเด้อจื่อได้ ปู่นาคเด้อจื่อได้ ความไข้จังสวงหาย นับแต่มื้อนั้นคายคือปู่เที่ยวมายาม เที่ยวติดตามเวียนวนอยู่มาจนป่านนี้ จังได้มีนามที่ขนานนามคือได้เล่า ปู่นาคเด้อหมู่เจ้า ปู่นาคเด้อหมู่เจ้า จังมาเว้า โอ้โห โอ้โห โอ้ย แม่นลาสู่ฟัง จังมาเว้า โอ้ย แม่นลาสู่ฟัง โอ้ย นั่นละนะ นั่นละนะ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง บัดเราฟังจบแล้วแม่แนวจื่อได้บ่ ผมสีไขขึ้นคอขยอยิ้มจนไปให้ซะแล้ว <laughs> หาเขาทองเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวว่ามันสิม่วนบ่ม่วนเด้อหม่องใด เพราะว่าปู่นาค อาจารย์สุรชัย วงศ์คำพะ หรือพ่อใหญ่ตานิด บ่าวแวง หรือจืด เวียงจันทน์ สามชื่อเพิ่น เพิ่นเป็นผู้แต่งให้ปู่นาค อีกจักมื้อหนึ่งปู่นาคก็สิไปเข้าห้องอัดเฮ็ดประวัติเพิ่นไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณทั้งหลายที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ฟังปู่นาคลำลองประวัติของคำว่าซั่วสิได้มาเป็นปู่นาค มันเป็นจั่งใดมาจั่งใดแน่ บางคนก็สิได้เบิ่ง EP ของปู่นาคไปหลายแล้วนะ ว่า EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 เป็นจั่งใด แต่นี่ปู่นาคเฮ็ดลำลองไว้เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้ฟังประวัติพอคร่าวๆนะ พอคร่าวๆ คร่าวๆจั่งใด เพราะว่าปู่นาคบ่ได้เขียนลงรายละเอียดให้อาจารย์ แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าเพิ่นแต่งสุดยอดอยู่ เว้านิทานให้เพิ่นฟังหน่อยเดียว เพราะว่าเพิ่นเป็นบรมครูของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพลง ว่าสิเป็นลำลอง ลำเรื่องต่อกลอนอิหยังต่างๆ ครับผม ตานิด บ่าวแวง ชื่อเพิ่นคือสุรชัย วงศ์คำพะ แต่พี่น้องทั่วโลกสิรู้จักในนามของว่าอาจารย์จืด เวียงจันทน์นะครับ ปู่นาคฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ <laughs> กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วพี่น้องป้องปายเขาไม่กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปู่นาคบ่มีหยัง ฝากคำฮ้อนส่งท้ายให้พี่น้องป้องปายลูกหลานตะลักเนืองคุณโน่นเด้อ ผู้ที่เป็นบิดามารดาผู้เพียรถนอมเลี้ยง ลูกนั้นคือสายโซ่สัมพันธ์ผูกจองจริงแล้ว ใจพ่อแม่นั้นกว้างคือน้ำแม่ทะเล แม่ทะเลยังบ่ปานเนาะพี่น้องเนาะ เอาบุญคุณพ่อแม่บิดามารดานั้น เอาเขาสุเมรุราชมาเขียนเป็นปากกาน้ำหมึก แล้วเอาสมุทโธใหญ่กว้างมาเป็นหยาดหยดน้ำหมึก แล้วนำมาจารึกบอกบุญคุณท่าน สมุทโธเขาสุพรรณเมรุราชสิริวัล สมุทโธที่หวดทั้งแผ่นดินแผ่นฟ้าหนาเนี่ยนะเน้องพี่น้องเนาะ เพิ่นจึงได้กล่าวย่องว่าพ่อแม่เนี่ยมีคุณต่อบิดามารดา ต่อบุตรดามารดาผู้ที่เพียรถนอมเลี้ยง ลูกนั่นคือสายโซ่สัมพันธ์ผูกจองจริงแล้ว อันว่าพ่อแม่แท้มีแม่เป็นผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ คันสิไปเอิ้นผู้อื่นว่า เอิ้นพ่อฮักแม่ฮักนี่ เอิ้นผู้อื่นว่าพ่อว่าแม่ จักสิอุ่นพอปานใดดอก ขอให้บุตรธิดาที่ตอบพระคุณเหนือเกล้าไว้เด้อ เอา คลิปนี้ปู่นาคฝากไว้ส่ำนี้ ฝากให้พี่ให้น้องเฮา อันนี้ยังบ่ทันได้ลงมิกลงหยัง สดๆ นี่พี่น้อง ได้กลอนลำมา ได้กลอนลำมามื้อเช้านี่แหละพี่น้อง ได้กลอนลำมามื้อเช้า ปู่นาคก็เลยมาทบทวน อาศัยว่าเจ้าของเคยร้องเคยลำแน่ อาศัยว่าเคยร้องเคยลำแน่ก็เว้าไปนำแน่ ก็เลยมานั่งเบิ่ง ก็สิคือๆ กันนี่แหละเนาะ กลอนลำร้องอะไร เพียงแต่ว่าเฮายังหาหม่องตุ้มหม่องเตินบ่ทันได้พี่น้อง ปู่นาคก็สิได้เวลาเข้าห้องอัดอีหลีละ สิได้เข้าไปห้องอัดแล้ว ให้อาจารย์จืดเชียงจันทร์เพิ่นหาหม่องตุ้มหม่องเตินให้ หม่องเล่น เพราะปู่นาคเพิ่นลำมาโดน มื้อเช้านี้ปู่นาค พี่น้องสิเห็นว่าปู่นาคนะ ที่ปู่นาคเว้าไปในต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพราะปู่นาคบ่สบาย เจ็บคอ หวัดลงคอพี่น้องเนาะ มื้อนี้แต่ว่าความตั้งใจคืออยากให้พี่ให้น้องได้เห็นก่อน ว่าปู่นาคลำลอง ประวัติของปู่นาคว่าสิได้มาเป็นปู่นาคน่ะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดแน่ บ้านเกิดเมืองนอน บ้านฝังไสแห่ บ้านแพไสบือ บ้านปือผาอ้อม บ้านป้อมผาขี่ บ้านปี้ผาเหี่ยว บ้านเที่ยวไปนา ของปู่นาคอยู่ไส ปู่นาคก็เลยมารวมไว้ในกลอนลำเด้อ ชื่อกลอนลำว่าประวัติปู่นาคคร่าวๆ พี่น้อง คันลงรายละเอียดหลายกว่านี้ โอ้ หลายพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจให้พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ เรื่องตัวเลขกับปู่นาคก็ปล่อยไปแล้ว กับพี่น้องป้องปายก็ไปหาเบิ่งอยู่ในคลิปต่างๆ ของปู่นาค สำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ขอให้พี่ให้น้องทั้งหลายนะ จงมีอายุมั่นขวัญยืน ชุ่มชื่นจิต วรรณาผ่องโสภิตสัมฤทธิ์ผล สุขล้ำสำราญบันดาลดล พลผลก้าวหน้าสถาพร พรใดล้ำ ธรรมใดเลิศ สุขใดอันบังเกิด จงบังเกิดมีแก่อีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงที่มาเข้ามาฟังกลอนลำปู่นาคในคลิปนี้เด้อ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อ อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเกินวัง สัพพะกะลังนาคียันตี เงินสมบูรณ์ดีอย่างเก่า โอมอุอะมุมะมูลมา เงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถง ขอให้ใสโฮงๆ คือดังทองอยู่ในเบ้า ขอให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าอีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงลูกเต้าหลาน ที่มาเบิ่งคลิปปู่นาคลำลองคลิปนี้ ถืกหวยรวยเงินทองพร้อมกันเบิดไปเลยขะน้อย เอาสาธุ สาธุ สาธุ